หลังหวยออกนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับผม
ออกเรียบร้อยนะคะก็มีผู้โชคดีหลายท่านนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ โดยเฉพาะอยู่ในหอห้องเสียงหลงเลยยิ้ม
<laughs> ยิ้มเสียงเหียบ
ยิ้มได้คักหลายทั้งยิ้มก็สรุปให้นะคะมือนี้ทั้งเอกมันบ่
ครับ ครับผม ครับ
เอกก็สรุปให้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องเบิ่งตามคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ปกผู้เราแจกนางรำคนละเก้าสิบเก้าสิบเนาะค่ะนางรำก็ได้ทั่วหน้าทั่วตาค่ะ
ครับผม
นางรำก็มารอบละเก้าคน
อยู่คนละจังหวัดเลยครับนางรำครับ
ค่ะนครพนม
นครพนมกับอุดรครับ
แล้วกับกับอุดรค่ะเพิ่น
อืมกับผู้ใด
ครับผม
ไกคนละเก้าสิบ
คนละเก้าสิบ
ทอนให้พ่อผู้ละสิบบาทเด้อซะแล้วบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยแล้วเฮ็ด
ครับผม ครับผม
นี่ล่ะห้าแท้ก็เป็นคนเป็นมนต์เพิ่นเนาะค่ะ
อ้านางรำ
ค่ะแม่ครูก็ได้ล้านแตกคือเก่าค่ะ อันนี้ก็หน้าสามตัวค่ะศูนย์สามตั้ว
โอ แต่สอนครับในนาสามตาตัว
อืม
ไอเองอันนี้อ่ะอันนี้
ครับผม
ศูนย์เก้านะคะได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นแหละค่ะ เพราะว่าซื้อแม่นได้แม่ครู
ปู่เว้าแล้วเว้าอีกอยู่ครับ ต่องวด
โอ้ยจะแม่นคักแม่นแน่นะ
ให้แม่ครู่ไปหยิบ
เออ ไปยิบก็ยิบสิบเก้าบัดนี้
ครับผม
สิบเก้าเก้าสิบแม่ครู่ก็เว้าอยู่ค่ะ
ไปยิบสิบเก้าเก้าสิบสิบเก้าเก้าสิบค่ะกับหนึ่งเก้าหกอะไรแม่ครูไปยิบก็ได้นะคะก็แม่ครูก็บอกให้ฟังอยู่นะคะมีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
ค่ะ ในกลุ่มแม่ครูก็ลงให้นะคะ
ครับ เอฟ ซีทักมาว่าไอ้เจ็ดสองเป็นความฝันของนาคน้อยว่าซั่นว่าครับผมแม่นอยู่ครับ
นั่นล่ะก็ เออแม่น ปูแล้วก็ทักปูละว่างวดนี้เสียนาคน้อยผู้ฝันดอกฝันไปนาคน้อยแล้วก็ยังมาถามนาคน้อยฝันได้สองเจ็ดถึงเจ็ดสองนี่แหละค่ะ
ครับผม ครับผม อ่าครับ ครับทะเบียนรถปูเจ็ดสองว่าซั่นมื้อนั้นนาคน้อยว่า
เออเจ็ดสอง บัดนี้เมื่อคืนเนี่ยนาคน้อยยังมาฝันอีกว่าเอารถแดงปูไปเฮ็ดไดเนาะปูสิบ่จมมาสะเรียกรถอันปูสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะก็จับใส่กันเนาะค่ะ
ครับ บ่ได้ถ่ายสองตัวแล้วเนาะ
นี่ล่ะ เพิ่นก็มีหม่องให้อยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพียงแต่ว่ามันก็แล้วแต่สู้ไผมันแต่นั่งนำกันผู้ลางคนก็บ่ได้นะคะ
สัญญาสัญญาเก้าศูนย์ปูออกดีเนาะครับต้นมะขาม
สัญญาแม่นสัญญาใจเก้าสิบ
ครับผม สัญญาใจครับผม
เออสัญญาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะเพิ่นว่าเสียต้นมะขามเก้าสิบต้นงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็สิได้จองหนังให้ปู่เด้อค่ะเด้อ
ให้ยามใดก็ให้เก้าสิบเก้าสิบคือเก่า
คันจั่งซั้นผิดสัญญาสิบ่ได้เด้งวดหน้าต้องได้เอาหนังลงให้เราสิบจอคือว่า
ค่ะ
ครับผม
สิบจอ
พี่นางลงก้อยเอาเสียเอกได้เก้าสิบคือเก่าล่ะหนังผู้ละจอ
ละ เดี๋ยวมื้อเช้านี่
ค่ะเอาให้ซุมื้อเก้าสิบ
เออจำได้บ่ค่ะมื้อเช้านี่ก็คุณชาติชายเนาะค่ะว่าปวดหลังปวดเอวเฮ็ดได้สิเซาปู่เลยว่าคันอยากหายอยากส่วงอยากเซาก็เอาน้ำมาถวายเก้าสิบแพ็คมื้อนี้พร้อมนะคะมื้อนี้พร้อมคันคันถวายมื้อหลังบ่ได้ต้องถวายมื้อนี้จั่งสิเซาจั่งสิได้นะคะเก้าสิบนี่ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
มันก็ผู้ลางคนว่าโอ๊ยบอกแต่โตเก่านะคะแม่นโตเก่ามันก็ยังถือมันก็ยังไค
ค่ะ
บอกตัวใหม่มันก็บ่ถือจั่งซั้นแหล้วเนาะมันก็บ่ได้ค่ะก็ยังว่าถือว่าเป็นจั่งบุญอยู่เอาวันฝากไว้แล้วมันสิปนหมู่
ครับผม
อืม มัดไว้อืม นี่ล่ะแม่ครูก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลหลายเติบเนาะค่ะก็ปู่ก็ให้โชคให้หมานอยู่แม่ครูก็ได้หลักล้านเนาะค่ะสำหรับยิ้มก็ได้หลักแสนเนาะค่ะ
ครับ แสนครับ
ค่ะตามงบประมาณเฮานั่นล่ะเนาะค่ะแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะก็ดีอยู่ดอกนากน้อยก็บ่ได้ซื้อก็ก็สิได้ทิปอยู่
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าค่าฝันเนาะค่ะ
เออ
อธิษฐานในใจมื้อเช้า
เออวันเอามื้อมื้อเช้านี่แปลกบ่อั่นไอ้วันว่าคันคันได้โชคสิสิซอยนาคน้อยจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
พอดีตอนตอนปู่เข้ามาน่ะค่ะเพิ่นไหว้แบบพญานาคแม่นบ่
ครับ
ซี้ใส่วันกับกับอันขำเป็นหยังบ่เข้าใจ
น้ำตาไหลพร้อมกันเลยเลยค่ะ
บัดนี้เพิ่นจะเพิ่นงอกๆก็เป็นหยังพญานาคมาหยังว่าซั่นว่าไปได้แถวเพิ่นสิว่านั่นอย่าลืมความฝันนาคน้อยเด้อจังซี่นะ
ก็เลยคุยกันสอง้คนเรื่องหอ
โอ แปลกอยู่เนาะค่ะเนาะแปลกมีแต่แนวแปลกๆหยังว่า
ตอนค่ะ
ครับคุณแม่คุณแม่ดวงพรที่ที่เอาไอ้หมอลำมาจากไอ้นางรำมาจากนครพนมนะครับ
เออ
ปู่ให้สัญญาใจกับปู่กับเก้าสิบให้ตรงๆเลยครับตัวเดียวเลยครับ
โอ้ติ
ครับผม
อืม
ให้ตัวเดียวเลย
ให้คุณแม่ดวง ครับ
เพิ่นมาเออมื้อนั้นเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ
ก็สิได้หลายอยู่ดอกเนาะค่ะหลาย
ครับแม่เจ้าภาพครับผม
เออคนก็ได้หลาย
คนอยู่ ลูกศิษย์ก็ใส่ใส่เก้าสิบ
ครับ
ใส่
ค่ะ
ลูกศิษย์
ลูกชิ้นก็ให้ใส่เก้าสิบมันจั่งสิ
นางรำกะ
แม่น
ขายดี
ทิปเก้าสิบ
โอ้นั่นยิ้มกินลูกชิ้นวันนั้นกินเงิน
สิบเก้าแต่ว่าปู่ปู่เว้าใหม่เพิ่นเพิ่นนั่นบ่ถืองวดต่อมาเพิ่นเลยเอามาถวาย้ปู่เพิ่นว่า
โอ ครับ
อันปู่เลยบอกว่าอ่าอีนางลูกศิษย์เก้าสิบปู่ว่า
อืม อืม มันจั่งสิได้ มันจั่งฉายาจั่งได้
แม่นค่ะ
ฉายาเก้าสิบแล้วว่า
มันก็สิได้มาเฮ็ดอีกนะคะ
เนี่ย เออนี่ล่ะเราก็ฟังคลิปดีๆเนาะค่ะ ติดตามคลิปสำหรับผู้บ่ทันได้อ่าก็ให้กำลังแรงใจกันนะคะเอาใหม่สู้ใหม่
ครับผม ครับ
ขนาดเพิ่นได้เพิ่นก็ยังซื้อบ่ได้ก็มีมันหมดมื้อเช้าลอตเตอรี่แม่แม่ครูน่ะเก้าศูนย์อาญะอยู่ค่ะ
<laughs>
มีแต่เก้าศูนย์ค่ะศูนย์เก้ามันบ่มีขายนะคะชุดละห้าใบห้าใบเนาะวันเนาะโอ้ยเสียดาย
แม่นค่ะหลายค่ะอีหลี ค่ะแม่น แม่ใกล้ยิ้มค่ะมื้อเช้า
ได้เก้า
เจ็ดเก้าศูนย์
ถ้าแม่นออกเก้าศูนย์ได้คัก
ครับ
แล้วก็รอบเอวแม่ครูออกท้ายสามตัว
แม่นค่ะ
ปู
เก้า
ปู
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ปูให้คาคาทิศจ้อยเก็บเห็ดก็ให้จังนี่แม่ครู
เจ็ดเก้า ให้เท่าไหร่
ให้เก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดครับ
เออชิดใจยังบ่ได้อยู่
ค่าแกงเห็ด
ค่าเฮ็ด
ครับผม
ค่าเฮ็ดว่าค่าหาเฮ็ดไม่พอกิน
ค่าเห็ดครับผม
รอบนี้ซื้อยากค่ะเก้า
เสียมนะ
ครับผม
ศูนย์รอบนี้ซื้อยาก
เนาะซื้อยากแต่เก่าก็บ่เต็มจักเทื่อเนาะเอออันนี้มันก็ซื้อยากลอตเตอรี่ก็บ่มีขายลอตเตอรี่มีแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหายหมดจักไปทางใดแต่เก่าไม่ครัวยากนะคะก็ได้เท่าใดนั่นล่ะลอตเตอรี่
ครับ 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 ครับ
แม่นค่ะ
ก็บ่เป็นหยังนะคะเอาให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ
ครับผม
เอาใหม่นะคะ เอาถามปู่ใหม่เพราะว่าปู่น่ะ ผู้ใดกระถารอบสุดท้ายแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าก็บ่เบิ่งว่าตอนแรกๆเพิ่นปล่อยจั่งใดจั่งซี้นะแล้วก็ปล่อยตั้งแต่มื้อแรกเลย
ครับผม ปูปล่อยตั้งแต่มื้อแรกครับ
แม่นค่ะ
เออ แล้วก็เลื่อมหันอันอันนี้ก็แม่ครัวคันปู่บ่บอกหยิบฮอดบ่ได้นะว่านะ
นี่ค่ะ ยี่สิบเก้าเก้า
สิบเก้าเก้าสิบ สิบเก้าเก้าสิบคันบ่ได้สิบเก้าให้ไปเอาเก้าสิบคันบ่ได้เก้าสิบให้เอาสิบเก้าคันบ่ได้เก้าสิบให้เอาเก้าศูนย์
แม่น แม่นค่ะ
จ้า
แม่นบ่ล่ะวะ
ครับผม
เนี่ยล่ะย้ำหน้าย้ำหลังอยู่หั้นล่ะ เราเบิ่งในคลิปนะคะจั่งสิรู้จัก
ครับ
เพราะว่าปู่เลาก็มีลูกหล่อลูกซนเล่นแต่ปานนั้นมันก็ยังซื้อบ่ได้อยู่เนาะค่ะ
แม่นค่ะ พญา
ยังซื้อบ่ได้อยู่ครับ
ยังบ่มีขายอยู่
พญานาคสององค์เกี่ยวกันด้วยนะ
เออเทิงพญานาคเกี่ยวกันสององค์ ถ้าออกมาแล้วตีคิ้วๆกับพญานาคก็เป็นเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
สององค์ก็คือสองนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าหั้นยังบ่ทันออกเกี่ยวกันมันสิเป็นหยังมันเกี่ยวกันพญานาค
เห็น เกี่ยวกันเรียบเกี่ยว
เออ มันเป็นหยังน้อพากันตีกันยากหลายเนาะค่ะ อันออกมาตีคิ้วว่า <laughs> มีแต่คิ้วๆพญานาคเกี่ยวกันสององค์
ค่ะ
เออ
ปู่ก็ว่าอีนางนางน้อยฝัน มันก็เกี่ยวกันเด้เนาะ
เออแล้ว อันนั้นก็แปลกอยู่เดะ
นางนางน้อยฝันฝันว่า
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ปกตินาง
พญานาคสองสองอันองค์เกี่ยวกัน
เออ
ปู่ก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง
ไม่เกี่ยวกันเกี่ยว
เออ
ปู่
กัน
ปู่ว่าพนางนางนางนาคน้อยแม่นบ่เป็นผู้ฝันนั่นน่ะ
ว่า แม่ปู่ก็เปรียบเทียบมาอีกจั่งซี้นะ
เออ นั่นเห็นบ่ ขนาดนากน้อยบ่ได้ฝันเดะบ่ได้เว้าเดะ
ครับ
อันนี้ปู่ปู่
เลาเว้าเอง
ปู่เว้าเองครับ
เปรียบเทียบขึ้นมา
เลาเว้าขึ้นมาเองว่านาคน้อยฝันว่าพญานาคเกี่ยวกันสององค์
อืม แต่ที่แท้มันมันมันสอง
เกี่ยวกัน
ครับ
เจ็ดที่ว่าฝัน
เออเลาเว้าไป
วันที่สามสิบนี่ครับแม่ครู
ค่ะ
ปู่ก็บอกว่าอยู่ซื่อปู่ก็บอกว่างูกัดปู่ตาย
<laughs>
<laughs> ยิ้มเมื่อนี้ยิ้มสรุปตัวเลขเอายิ้มไปบอกแต่ครับนี่แท้ยังอยากผิดปู่ปู่ตาตายแล้วตายอีกยังอยากบอกว่ากบกับแม่ปะทวนเลยแม่ปัตมา
เออปู่ตาย
บอกนอนอยู่เลยเออเอ้พ่อใหญ่เพื่อนได้
ปู่ตายแล้วตายอีกติเก้าสิบปีติ
เออเก้าสิบปีนี่ไหมครับเดี๋ยวมาดูดิ
เก้าสิบปู่ตายแล้วตาย
แขวพ่อกับเก้าสิบเหรียญได้
อั่น
เออ
เยี่ยม
เลาเลามื้อหาแนวว่าแต่แขวปกติก็สามสิบสองเล่มเนาะค่ะ
ครับ
เลาก็ว่าเก้าสิบ
ครับเออ แขวพอมีอยู่เก้าสิบเหลี่ยมเหมือนกันว่า
ให้บักเสเอไปหาซื้อแขวปลอมมาจะหาซื้อได้แล้วเก้าสิบเหรียญกัน
<laughs> ปกติเขาก็ใส่สามสิบสองแล้วแต่เพิ่นสิใส่เก้าสิบ
แม่นให้ไปหาซื้อก็บอกกันเองได้สรุป
แม่จ้อยมื้อเช้าได้บ่เก้าสิบมื้อได้สิบเจ็ดได้เก้าสิบเจ็ดกับสิบเก้า
เขียนให้อยู่ค่ะ
เออได้อยู่ดอก
ครับผม
อืม เพิ่นมามื้อเช้านี่นะ
เขียนที่เก้าก็เก้าสิบให้เพิ่น
อืม นั่นล่ะมัน
ให้ตัวเดียวกันอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่บุญไผบุญมันนะครับ
มันแล้วแต่บุญเนาะค่ะ มันแล้วแต่โชคผู้ลางคนก็มาได้สิบเจ็ดแต่ว่าค่าขนมสิบเจ็ดแต่ว่าค่าน้ำมูกน้ำมันเก้าสิบพัดว่า
ครับ ครับ
เก้าสิบเก้าเจ็ดนี่ล่ะแม่ครูก็ซื้อนี่ล่ะค่ะมันก็
ส่วนมากคน จะไปซื้อร้านก็เจ็ดเจ็ดค่ะเพราะว่าเจ็ดสองตัวก็พากันเอาเนาะ
อืม นี่ล่ะมันเป็นจั่งซั้นนะคะโชคไผโชคมันนะคะมันนี่ล่ะสินสัตตาวาสนาไผมันแข่งกันบ่มีได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับผม
ได้
อ่า <laughs> หาฟังเสียงปู่นะคะเนาะมื้อนี้
ครับผม
มื้อนี้วันที่สิบโอ้บ่สิบเด้วันที่หนึ่ง
ที่
เสียเปล่ายังอะไรอยู่
<laughs> จะเฝ้าสิบ วันที่หนึ่ง
วันที่สิบ
สมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมชีวกาพุทธะพุทโธพุทโธเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องรักษามันนะปู่เด้อลูกหลานเดินมาคารวะอา
เออเป็นจังไงเนาะ
สาธุสาธุครับปู่
สาธุ
เออยิ่งลงปูตาปูคือว่าเขาปูพุ่มปูบุกุมกับคือกับทั้งกับวันกับท้องคือเก่านั่นแหละเออเรียกคือว่าถือก็ได้มาบอกคือเก่านั่นแหละยิ่งว่าเออ
ปู่คือรอแท้เนาะมื้อนี้
ว่าจังไงแล้วเราได้สายตาของยิ่งว่า
ค่ะ
เพื่อว่ากูจะฟันปากมันเลยมันเบาคือโตนี่กูถูไปเด้อเออว่าชื่อแรกกูคือได้เด้อว่ากันตอนโค้งทะลุทุกทางมาแม่มันยังเราขีบเหมือนว่าค่ะ คือพอได้ไปกูก็เป็นแนวว่าแค่คือมา เออความหนังชิปก่อชิปเล็กนี่แหละให้กูตายเอกเรื่อยอีกแล้วว่าข้างว่าเนาะเรื่อง
ครับปู
บ่เป็นหนังเรื่องบ่ถึงวันนี้ว่าหนังเขาขายอีกเรื่อง
ครับ
ชิปหามือพ่อกันฉันอยู่ชิปหามือ
เสียงหาย
พ่อกันฉันอยู่ชิปหามือนะเรื่อง
เอกกระเป๋าอาญาปูสิหาย
สิบห้ามื้อพ่อก็ได้หนึ่งอีกติปู
พ่อกันเอื้อเอื้อมือกันแล้วนะพอชิปหามือก็ออกเอื้อกันว่าคือหนักคือท่าอีหยังกัน
ครับปู
เออมันว่าตายงอนก็ชิปหามือก็ออกอีกไหม
ครับ
เออถึงมึงงั้นไปกระสอบว่าอย่างอืมเรียกว่าจะคือทำอืม
ครับปู
มันออกว่าเท่าเรื่อยๆก็ได้เนาะ
นี่จ้ะ
ครับปู
เออบอกอันนั้นบอกอันนี้ข้างนั้นแต่บอกอันนั้นอันนี้กันคือว่าได้รู้กันคือว่าจังไหนกันอืม
ครับปู
บอกแต่ต้นเกิดกบคุณละเก้าชิบมาน่ะ
ปาดปาดตาเห็นไหมปู
อืม ตาเห็นอยู่เรื่อยๆแต่ว่าผู้ถือมันมามือตากับมือ
ให้ติ๊บให้ติ๊บนั่งร่ำจะเป็นให้คักให้แน่ปู
เออก็ให้เก้าคลิปเก้าคลิปมาละเขาพูดอะไรก็กลับได้เก้าคลิปมา
ครับ ครับปู
เขาว่าห่างเลยเขาก็ไม่ขีดจำกัดได้เรื่องเก้าคลิปมา
ครับปูก็บอกว่ากลับมาหาพ่อได้
กลับมาสักกูว่าให้เก้าคลิปมากลับมาสักกูว่า
ครับปู ครับ
กลับมามันเป็นงั้นละเรื่อง มันเป็นเสากุ้งบ่
เป็นเสาคุณครับปู
กลับมายิ้มก็ไปนำหกศูนย์พุ่นนะปู
เออ เออหัวทุกกับไว้หัวไว้หางแล้วจะถูกให้มันดอกนั่นอืม
ครับปู
เออแต่ว่าเป็นตัวก็ยังเอาพอได้ยังไปตีว่าทางอืม พญานาคขององค์ไปเกี่ยวกันทุกกระปือเออเกี่ยวอยู่หางเกี่ยวของเออของเกี่ยวคือว่า
เกี่ยวกับเก่าแล้ว
เกี่ยวว่าเป็นเก่าเด้อคือนั่นก็ก้อยขนาด
แม่นดอกปูก็จับไปพวกมาไล่กันมาสองอันมาเกี่ยวกัน ก็เจ็ด
คือไร
ก็เขียนอยู่เด้อจ้ะปูสองเจ็ดเก้าอยู่แต่ว่ามัน
มาหาเอาเก้า
รูปได้อยู่จ้ะปูสองเจ็ด
เออก็ว่าเป็นหยังหรอกก็ตีไปข้างละเอาของเขาละเขาเพิ่งไม่ใจละ
จ้า
เออคนถือทั่ววันทั่วเมืองเนาะ
จ้า
ทำใจกูว่าถือกระไดโอ๊ตเอา
ทิดจอยอันปูให้ค่าแกงเห็ดก็บ่เอาดิปู
ก็นั่นแหละก็จะถือไปไหนเนาะ ยังว่าจมให้พอได้ตัวเออตัว เมื่อกูไปนั่งเกาหัวนี่นี่กูนั่งเลยให้ปัจจัยย่างมา บ่อยากว่าน้ำไผ่หรือโทษรักแม่ไม่
เขาก็ว่ากินมื้อแลง
ว่ากูเพื่อว่าสั่งเขาเรียกกูว่าถึงหัวห้ามันบอกว่าสั่ง พ่อให้กูกระรอกกระเรียกค่ายให้กูจังบ่เอาด้วยสั่ง พูดเนี่ยกูรอโค้งสุดท้ายกูรอเบื้องหนังคลิปจ่อ ปรากฏว่าเกิดแล้วเรื่อง
ครับปู
เออแค่ศูนย์ไปแล้วก็ว่าตีออกแล้วศูนย์ไปได้เนาะ
โอ้ยยิ้มก็มาจับจุดนี่แล้วงูกัดปูตายนี่แล้ว
เออนั่นละมองกับมองจะมองมันตายนะ เออก็จะให้ร่างบ้านดึงเพื่อคือนั่นละอืมสมเบ้านั่นละ
ครับสาธุสาธุปู ครับ
เออแกถือไปแพทย์แค่นั้นแพทย์แค่รถดื่มไปทั้งขั้นละอืม
ครับปู
เออว่ากักหกศูนย์ว่ากักเก้าศูนย์ว่ากัก หกหนึ่งเก้าหนึ่งไปทั้งขั้นละยืม
ครับปู
เอาตรงไหนมันก็บ่ได้
ครับ
เออใครบอกตรงก็บ่พากันถือ เออใครให้ตีเอาใครแท้กันยังวะ
ให้ปู่บอกตรงแล้วปู่
เออถ้าคือเก้าสิบก็ได้ให้ไปคือเก้าถูกถ้าคือเก้าถูกไม่ให้ไปคือเก้าสิบก็ว่าจะคือละอืม
ครับปู่
ก็เคยพ่อให้กันไหนเรื่อง
ให้ให้สัตว์ไส้ถวายน้ำปู่ก็เป็นให้คักเนาะปู่
ให้เท่าไรเรื่อง
ให้เก้าสิบแพ็คน้ำเก้าสิบแพ็คครับปู่
มันเขาแค่เก้าสิบว่าจะคือเรื่องมาเรื่องเนาะ
ให้มื้อนี้พร้อม
ครับปู่
หันมื้ออื่นบ่ทัน
เออก็แค่เพราะว่าถ้าใช่เออมาถวายพ่อนางถุงเก้าเด้อพ่อก็บอกว่าเนาะพ่อก็ว่าเก็บมา
เก้าแพ็คมันก็น้อยโพดนะปู่
เออก็ว่าเก้าสิบมาละอืมถ้าใช่ก็บอกฟังอืมฟังหยังมาบูหันน่ะ เออเพราะว่าลูกบ่คือหัวมันก็เก้าสิบบอกตั้งแต่ต้นจนจบผ่านว่า
ป้าเฮ็ดอิหยัง
เนาะ
ครับปู่
เขาว่ามันเก้าสิบเป็นยังเป้ามันก็ออกมา โตไม่มามันออกบ่น่ะ
บ่ครับปู่
เออไม่ว่าโตไม่มามันบ่ออกก็ถือจังไดน่ะอืมงูคือเราจะนั่งนะท่าขาเลยน่ะเห็นบ่หัวของคือของเราถูกไหมมันก็บ่ออกมันก็ออกสูงเข้า โอ้ยกระเขตพอคือจังไดเนาะ หามึงเออเรียกว่าเคลียร์กว่ากูก็คือคือของกูก็คือหาของกูก็คือหกของกูก็บอกก็คือห้าเจ็ดของกูก็รีตายมันดูขายว่ากันอืมมึงดูเรื่องหอดเจ็ดของแล้วเท่าคือ
ครับปู่
บักเคลียร์กวนได้ถือ เคลียร์พอไปว่าบักเคลียร์กวนมันเข่ารู้ก็ยังว่า
เข้าปู่ครับ
คือมันไปคือรู้
ของออมนี่ก็เข้าแล้วก็
อืม
สายวิ่งสายแล่นนี่ก็เข้าปู่
เออบักเคลียร์กวนได้ยินข่าวว่าได้ได้
คือบ่ไปเทใส่สองสองเจ็ด
ครับ
เป็นด้านด้านผมดื้อ
เสียจวนบ่ครับปู่
ได้เป็นด้านด้านว่าครับ
โอ้ดีใจนำเสีย
โทษมาหาเมื่อคู่ห้องตายวักวักร่วง
ครับปู่
ไปจักร้านบูหัน
ครับ
อืมดีใจร้ายนะยืมว่าเคยพอเงินด้านผู้ใดบูหนึ่ง
ครับ <laughs>
เออฮะน่ะคุยว่าแข่ง ผมคุยอยู่ก็ได้ยืม
ครับปู่
ถ่ายของว่าแข่งว่า
ครับ
เออบอกว่าคู่ถ่ายของพ่อก็จะยืม
ครับ
เมื่อคู่ก็เอามือคือโกยืม
ครับ
สามสอง คือสองห้าสองหกสองยุดสั่งมั่งหัวคือสอง
หอดพญานาคบ่สำเร็จปู่
บ่คือพ่อว่ากัน คือพ่อกูก็ว่ากูบ่มักว่ากันว่าเรียกกูเฮ็ดบ่ได้กินกับของเฮ็ดได้เด็กของคำนึงกูว่า ว่าคู่ก็ได้เนาะ
ของแม่คู่เขาบ่ปู่
กูก็ฟันช่วงหัวคำนึงมันเข่าบ่ได้ อืมกูก็ฟันช่วงหัวขืนผมแล้วทำว่าคู่ใครพวกพ่อไปจับปืนข้อให้เก้าขืนนะ
หกหนึ่ง
สมมติว่าบ่ได้เงินร่าง
ครับปู่
พ่อเราไปข้างหายกันยังว่า
จ้าปู่สั่งต่องวด
ครับย้อนบารมีปู่ครับ
เออข้าง อีนั่งแว่เอาเงินมาชงแล้วเอาเก้าชุนกลับพร้อมเด้อเอาให้พ่อนั่นน่ะกลับเก้าเกตเพราะว่าก็คือล่ะ
จ้า
เอออีนั่งแว่มือหลักฐานเด้อ
จ้าลูกก็
ครับปู่
เออมันละเคลียร์ไข่โรดกันยังวะได้รักร่างกันยังวะได้งอพ่อยังวะ
อยู่นำ
ครับปู่
เมื่อคู่นั่นน่ะอาศัยพ่อคือสิใจ
ลูกก็ได้ ลูกก็ได้
พ่อใส่สมองกับของจังมือเว้ยอืมมึงจะพอเว้ยออกเฮือนไปละ
ขายาวก็ได้ เอ
เออช่างเลยช่างเบิกกับมึงจะพอเนาะอืม
แม่ครูก็ไปจองอันนี้ให้แล้วล่ะปู่
อืม กองหนัง
จองแหวน
เออเออ ทั้งพ่อพ่อถือให้แล้วเนาะ มันถือว่าเงื่อนใจข้าวแหวนพอ
แม่นจ้ะปู่
ข้าวแหวนพอเท่าไหร่เนาะไปแต่มันใช้ครบหมายเรื่อง
ครับปู่
มันผสมกันมันมือขางเดียวไปคือเสียงมันมือของขา เออเมื่อคู่ไปทางแบบกระยาบ่มือเงินใจเขาว่าข้าง
ครับ
อ๋อก็คือการบ่มือใจกันไหนของปะคะบ่แพงเรื่องคือคือเรื่องบอกอืม
ค่าแหวนติปู่
เออข้าวแหวนจะพอออกเหี้ยวเหี้ยงแห้งหลายกว่านั้น
ครับ
คือผมว่าหน้าคุณพ่อหรอกนะ พอข้างหายได้ผลร่างนั่นน่ะ คือแล้วก็จอกแล้วก็อืม
<laughs>
ไม่มาลืมโอ้ลืมนาฬิกา
ปู่
ลืมนาฬิกาพ่อมาเบิ่ง
นาฬิกา นาฬิกาก็งามเด้อปู่ของปู่
เบิ่งนาฬิโมงโอ้มันจักโมงคือสิบเก้านาทีแล้วตัวไหน
เอาสี่สิบเก้านาทีเอาสิ
เออก็คือสิบเก้ามาละ จังน้อยก็คือออกสิบหก เรื่อง
ครับปู่
จังน้อยก็สิบหกนาฬิกา
ครับ
อืมเนาะ เปิดแค่นี้นี่แหละนาฬิโมงเนาะเขาไปขบวนเวลาเรื่อง
ครับปู่
เออตรวจขึ้นหัวใจกับมือก็นะ มือโรคหัวใจเก้าเกล็ดพร้อม
หัวใจก็
งานเรื่องเก้าเกล็ดหรือเรื่อง
ครับปู่
โอ้แสดงว่าหัวใจเมื่อครูมือขึ้นเก้าเกล็ดเนาะ
ครับปู่
เออมือเก้าเกล็ดอืมมือเรื่องเป็นดอกเป็นดอกหัวใจเรื่องเอาไว้เป็นร้อยเรื่องว่ะอืม
หน่อย
เอาเป็นอย่างอื่นเนาะบนก็เรียนก็เรื่อง
ครับปู่
หาเรื่องเรียนก็อืม หามามือโตดีค่ะลูกให้ร้างอืม เออจังว่ากับทิพเก้านาฬิกาลืม
สิบเก้าครับปู่
เออจังว่ากับทิพเก้าอืมข้างก็มีไปทิพหกอืมมันเปิดจังแค่บ่ทิพเก้ากับทิพหกคือหันละ
ครับปู่
อืม
เด็กๆมาก
เออจะคิดมากกับหาชีพ แล้วมันหลายตัวมันก็เคยอื่นเนาะ
ผู้สิสอดแจ้ง
ครับปู่
ก็จะปวดว่าปวดจะวิ่งรู้เรื่องเนาะ
ปู่
ปวดจะถึงใจผู้บอกรู้เรื่องอืมถามไปคู่มือคือเว้นเรื่อง
ครับปู่
เมื่อนั้นบ่บอกตัวเก่าว่ากันแต่คนเว้าก็ยังบ่เว้าความเก่าอันเด้อ
ครับปู่
คือเบิ่งคือโอ้ยงวดหนึ่งงวดหนึ่งที่หามือบ่ว่างก็คือ เว้าคู่มือนี่แหมแค่ความเว้าความเก่ามันแม่งบุกเรื่อง
ครับปู่
ตั้งแต่กินข้าวกินแต่ปลาทูแล้วก็บ่แคบไปเรื่อง
ครับ
หันชิบหามือกินแต่ปลาทูนั่นแหมเรื่อง
สิบห้ามื้อกินแต่ปลาทู
เออกินแต่ปลาทูสิเปิดสิเบื่อบ่เรื่อง
เปิด เปิดเบื่ออยู่ครับ
เออตามว่าคู่คือกันคันคือกินข้าวชิบหามือสิเบื่อบ่เรื่อง
เบื่อครับปู่
มันก็ต้องเปลี่ยนแนวกินกันตัว อันใดก็ถึงมาถือจะพอเนาะเออชัวร์นะเออฝันฝันเห็นแม่ครูฝันเห็นปู่ออกมาอยู่เก้าศูนย์ว่าฉันเรื่อง
ครับปู่
ผู้นั้นคนฝากมาถาม
ครับ
ก็บ่ มั่นใจกับของก็คือว่าเป็นงานเพิ่นมาบอกก็ได้ ก็จะคือคอคือไข่พ่องั้นก็โรคก็เดืออืม เออฝันแล้วก็คือถ้าพ่อว่าบ่แม่นใช่จังไหนล่ะถ้ามันแม่นหันหรือ มันก็ตายบ่ระบาด ข้อถามอะไรถามดูหลายมันจะเปลี่ยนเนาะ
ครับปู
แม่ว่าอีนั่งนั่งนอนเห็นว่าอีนั่งนั่งมาฝันคือว่าบ่า
จ้ะปู่
พอว่าให้อีนั่งนั่งมากูผู้ฝัน อีนั่งนั่งมาว่าฝันได้สองเก้าว่าอ้าวว่ามันสองเก้าว่ะ
สองเจ็ดจ้ะปู่
สองเก้าแค่เป็นหนังหวาน
งวดนี้บ่ปู
เบาแล้วก็เบาแค่เป็นหนัง
เอารถปู
มันดวงแล้วคือจังไหนเนาะฝันเกี่ยวขึ้นได้ว่าเนาะกูคือพวกเขานั่นเอาอีกเรื่องว่าช่าง บอกว่าจะฝากปล่อยว่าช่าง ว่าท่านปล่อยเลยว่าเรื่องอีนั่งนั่งว่าคือคือเออมันฝัน
ฮอดมือคนก็ลืมแล้วล่ะปู่
แม่เขาลืมเนาะ
จ้ะ
เออว่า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 เขาเก่านะเขาเก่าอะไร
ครับปู
แต่จะไปคือจำได้เพราะจำได้เขาเรียก ก็คือหัดชิบหามือพอกันขึ้นหนึ่งเนาะ
ครับปู
เออหาเธอลืมแล้วล่ะลืมความเบาลืม
ครับ
แต่วันวันหนึ่งอย่าลืมนะหนังจะฉายเธอคลิปโตนะ
หนังได้ขายแท้สายแถบบ่ปู
ขายคือว่าไม่ขายเลยลืม ได้ฉายหนังคลิปโตงวดถึงมาเนี่ยงวดถึงมาเนี่ยแหละ
งวดสิมานี่บ่ปู
ถ้าเบิ้งผู้ใดบ่เสียค่าหนังถ้าเบิ้งอืมคือคือต่อนวด
ครับปู
อืม เนาะ ต้องเสียค่าหนังด้วยนะยืมนะ
ครับปู
ยืมก็ได้ออกซอยงูเด้อ
ครับ
บ่ออกซอยงูก็ได้เด้อยืม
ครับผม
เออพ่อตอนก็ได้ยืม
ครับ
เออเห็นว่าพ่อว่าสิตอนยืมรู้มือเช่า
ครับปู
เออพ่อก็รู้ว่าตอนบอกว่าช่าง
ครับ
เออที่ตอนยืมมาเว่ารู้หลายก็เอาเอาเอาใช้ยืมเขาซะอืม
ครับปู
ให้มันเด็กมันถูกกับพ่อก็ได้ว่าจะถือเนาะ
ครับปู
อ่ามือขายไหมมะอืม
มี
สิบห้าหรือเก้าสิบ
อันนี้ของใคร
ลองดู
เออของอื่นนางนั่งไว้ขอใครว่าเออเดี๋ยวต้องเอาติ้วเอาจับก็คือหายกับข้าวฝันคิวเห็นว่าพ่อบอกว่าให้ฝันคิว ขั้นฝันก็คือถือว่าคือคือรู้บอกพ่อพวกขาลูกคือหัวสั่นของดูเรื่อง
ครับปู
เขาตอบว่านะเรื่องอืมครับ โอ้เจ้าให้อีนั่งนั่งว่าฝันเราเนี่ยอืมฝันบ่พ่อจะได้หยังเนาะได้ฝันแล้วบ่รู้อืม
แตงโมจ้ะปู่
เออเรื่องแตงโมเรื่องแตงโมก็บ่ต้องฝันหรอกอืม
จ้า
ฝันก็คือเรื่องคือเก่านั่นแหละอืม อ้าว ขอให้นางแตงโมมือโคกมือราบมือโคกมือหวานเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะรอดตายบ่อีนางแตงโม
รอดอยู่จ้ะปู่
นั่นว่าละตัวมันรอดรู้เจ้า
มาจากปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะปู
แม่รู้แบบเรื่อง
ครับ
สมความรำลือรู้เรื่อง
ครับปู
เออของเขานองว่าเขางอเขาบอกเรื่องคิ้วรู้เขาหยังวะ
ครับปู
เปิดจังบุญรู้เนาะอยู่เนาะ
ครับ
พ่อจะคือจะขางนี่ละ ว่าเอาร้ายหรอก
ครับ
เมื่อคู่กับว่าหายร้ายเกินมือกับว่าถึงหน้า
ครับปู
เอาแค่ร้านสองร้านกับพ่อ
ครับ
แล้วไปหาเอาหกร้าน
<laughs>